อยู่ใต้แผงโซล่าร์เซลล์นะคะ ซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีที่มาใหม่ ภายใต้การวิจัยแล้วก็การพัฒนามาอย่างยาวนานนะคะ ทีนี้ในส่วนของไมโครอินเวอร์เตอร์จะมีลักษณะข้อดีตรงที่ว่าจะลดความเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุทางไฟฟ้า ได้แก่ในส่วนของ ที่เรียกว่า DC หรือไฟฟ้ากระแสตรงนะคะ ที่จะเกิดการ arc นะคะ เรียกว่าป้องกันการเกิด DC arc fault ขึ้นมานะคะ ซึ่งก็จะแตกต่างจากในส่วนของที่เวลาเราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เชื่อมต่อกันหลาย ๆ แผงในลักษณะที่เรียกว่า string นะคะ แล้วก็เป็นระบบการแปลงกระแสไฟฟ้ารวมนะคะ ที่ใช้อินเวอร์เตอร์ อย่างเช่น 1 หรือ 2 ตัวในการแปลงกระแสไฟฟ้านะคะ ทีนี้แรงดันไฟฟ้าในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะมีค่าสูงนะคะ ตั้งแต่ 400 โวลต์ DC ขึ้นไปนะคะ แต่สำหรับในส่วนของ แผงโซลาร์เซลล์ที่ทำการติดตั้งไมโครอินเวอร์เตอร์นะคะ อยู่ด้านใต้ นะคะ แผงโซลาร์เซลล์ภายใต้การติดในลักษณะของอุปกรณ์รางยึดนะคะ เป็นรางชุดเดียวกันกับที่ใช้ในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ก็จะทำให้ แรงดันไฟฟ้าของไฟฟ้ากระแสตรงนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 40 โวลต์นะคะ ซึ่งจะเป็นไปตามมาตรฐานของ Rapid Shutdown ของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย หรือวสท.ที่ประกาศใช้นะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความปลอดภัยมาก เพราะว่าจะเป็นลักษณะแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงที่ต่ำ แล้วก็จะมีการแปลงกระแสไฟฟ้า ไปเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ ทีนี้ในส่วนของการแปลงกระแสไฟฟ้านะคะ ก็คือจะทำให้ มีการแปลงกระแสไฟฟ้าได้ประสิทธิภาพสูง เพราะว่ามันจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า MPPT นะคะ เป็น Maximum Point นะคะ Tracking นะคะ แบบรายแผง ซึ่งจะทำให้สามารถผลิตไฟฟ้าได้สูงสุดในแต่ละแผงที่มีความเข้มแสงในขณะนั้นๆนะคะ แล้วก็จะมีผลดีต่อการตรวจบำรุงรักษาหรือการตรวจเช็คประสิทธิภาพของแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็การทำงานในแต่ละจุดนะคะ ของการผลิตไฟฟ้าและก็การแปลงกระแสไฟฟ้าด้วยนะคะ ทำให้ในลักษณะของการลดปัจจัยในส่วนของการขึ้นไปตรวจ บนหลังคาที่เป็นลักษณะการตรวจแผงเนี่ย ก็จะ สามารถที่จะ ลดการตรวจตรงนั้นลงไปได้ดีมาก แล้วก็สามารถจะค้นพบปัญหาในกรณีที่ประสิทธิภาพ สำหรับบางแผงโซลาร์เซลล์ที่จะมีประสิทธิภาพต่ำลงไปเมื่ออายุผ่านไปนะคะ อย่างเช่นผ่านไป 10 ปี 15 ปี 20 ปี ในกรณีที่บางแผงมันอาจจะเกิดลักษณะความเสื่อมของแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นบางจุด อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าในลักษณะของ การผลิต ไฟฟ้าของไมโครอินเวอร์เตอร์นะคะ ทีนี้อุปกรณ์ไมโครอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะมีมาตรฐานการกันน้ำในระดับที่สูงมากคือมาตรฐาน IP67 นะคะทำให้ในส่วนของการป้องกันความชื้นการกันน้ำ นะคะต่างๆเนี่ยสามารถที่จะ ทำการติดตั้งภายนอกอาคารได้นะคะ อันที่2ก็คือในส่วนของการที่เขามีการทดสอบนะคะ ในส่วนของเรื่องของสภาพอากาศแวดล้อมนะคะ ที่สามารถทนอุณหภูมิได้สูงนะคะ จากสภาพอากาศ ภายนอกนะคะที่สามารถสูงในลักษณะ 40-50 องศาสามารถทำได้นะคะ แล้วก็ลักษณะสภาพอากาศภายใน ของอุปกรณ์นะคะ ก็จะมี ในส่วนของการทนความร้อนได้นะคะ ในระดับที่มีตามข้อกำหนด ทีนี้การติดตั้งก็ต้องเป็นการติดตั้งที่ถูกต้องตาม คำแนะนำของโรงงานที่ผลิตเช่นกัน แล้วก็การเข้าสายอุปกรณ์นะคะ ก็ต้องเข้าสายให้อย่างแน่นหนา รวมถึงต้องเข้าใจในส่วนของ ข้อกำหนดนะคะ ของการรับ ในส่วนของการต่อแผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งจะเป็นลักษณะถ้ารุ่นที่แนะนำหรือใช้ที่จะเลือกก็จะเป็น ใช้แผงโซลาร์เซลล์รองรับขนาดต่อ1แผงได้สูงสุดถึง 625 วัตต์นะคะท่านนั่นก็จะเป็นข้อดีสำหรับเทคโนโลยีในปัจจุบันซึ่งขนาดของแผงโซลาร์เซลล์ก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างเช่นตั้งแต่ 500 หรือ 550 วัตต์ หรือขึ้นไปเกิน 550 วัตต์ไปแล้วนะคะ อย่างเช่น 565 570 580 600 615 625 ประมาณนี้นะคะ ทำให้ในส่วนของ ในอนาคตที่จะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ เพิ่มขึ้นนะคะสำหรับการขยายขนาดของการผลิตไฟฟ้าและก็การใช้ไฟฟ้าในอนาคตนะคะ แนวโน้มของแผงโซลาร์เซลล์ที่จะสามารถมารองรับได้เนี่ยก็จะอยู่ในช่วง ที่กำหนดไว้ของ บริษัทผู้ผลิตนะคะ หรืออาจจะมีการพัฒนารุ่นใหม่ในอนาคต แต่ทีนี้อย่างไรก็ตามในส่วนของรุ่นที่ ใช้การ แปลงกระแสไฟฟ้าสูงสุดคือ 2,000 วัตต์